สวัสดีครับ วันนี้นะมา test เกม พี ซี อีกแล้วนะครับ อันนี้คือเกม Street Fighter ภาค ห้า นะครับ เป็น พี ซี เวอร์ชันเอามาเล่นบนเครื่อง Odin ทู Portal ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Game Hub Emulator นะ มาดูกราฟิกกันนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง
Round one. Fight!
วิ่งประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เฟรมนะครับ ก็ตีไป หกสิบ เฟรมได้สบาย ผมเลือกโหมด Easy นะฮะ มันก็เลยง่าย <laughs> เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ
Round two. Fight!
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เฟรมเลยละ ไอ้ปุ่มจะถนัดกว่านะ
You win!
กราฟิกก็ตั้งเป็น medium ไปนะครับ อ่ะ มาดูการตั้งค่าของเกมนี้ผ่านโปรแกรม Game Hub Emulator ดูนะครับ ว่าผมเซตยังไง เข้า Game Hub นะฮะ เลือกที่ตัวเกม Street Fighter ภาค ห้า แตะตรงนี้ เลือก Game Setting Compatibility นี่ครับ นี่นะตั้งแบบนี้ ข้างบนเป็น Proton เก้าจุดศูนย์ อาร์ม หกสิบสี่ อันนี้นะ แล้วก็ Turnip Driver เป็นตัวนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดของของตัว ของตัว Game Hub ที่เขาโหลดได้นะ ตัวนี้นะ อย่างอื่นก็ตั้งตามเดิมๆเลยครับ นี่ วี แรม มาตั้งเป็น สี่ กิกแบบน้าก็ได้ หรือจะเอา no limit ก็ได้นะ ก็ได้นะครับ ไม่มีผล เนี่ยอย่างอื่นตั้งแค่นี้ปัญหาหลักๆก็คือตั้งเป็นโปรตอน เก้าจุดศูนย์ เอาละครับ ประมาณนี้เล่นได้ลื่นๆเลยบน Odin ทู Portal ครับ ผ่านโปรแกรม Game Hub Emulator ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ